สวัสดีครับ กลับมาพบกับแอดมินเอกนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนตัว Background Windows เจ็ด นะครับ แล้วก็ Windows แปดจุดหนึ่ง หรือว่าหรือว่า Windows สิบ นะครับ ซึ่งการเปลี่ยน Background ใน Windows นะครับ ก็จะวิธีการเปลี่ยนของแต่ละ Windows ก็จะเหมือนกันนะครับ ก็คือให้ทำการเข้ามา อันนี้จะเป็นหน้าตัว Background ของ Windows นะครับ หลังจากที่เราลง Windows เสร็จแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าจอของ Windows เจ็ด นะครับ แต่ถ้าเป็น Windows สำหรับ Windows แปดจุดหนึ่ง หรือ Windows สิบ ก็จะแตกต่างไปกว่าจากนี้นิดนึงนะครับ แต่วิธีการเปลี่ยน Background ด้านหลังตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนอย่างไรนะครับ ก็ให้ทำการคลิกขวานะครับ บนพื้นที่บนพื้นที่หน้าจอ Desktop นะครับ หลังจากนั้นคลิกขวานะครับ หลังจากนั้นก็เลือกตัว Personal นะครับ เมื่อเราคลิกมาแล้วนะครับ ปุ่มด้านล่างจะเห็นไหมครับ จะเห็นคำว่า Desktop Background อยู่นะครับ ให้เรากดเป็นหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อเราทำทำการกดเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้มันจะมีให้เลือก Background ที่อยู่แบบ เป็นรูปสวยๆนะครับ ที่ Microsoft ได้ให้มานะครับ โดยวิธีการเลือกนะครับ ก็ให้เราทำการเอาเมาส์มา over ที่รูปนั้นนะครับ แล้วก็ติ๊กเลือกนะครับ แต่ถ้าต้องการแบบเลือกหลายๆรูปนะครับ ก็ให้ทำการกด Ctrl บนคีย์บอร์ดด้วยนะครับ แล้วก็เลือกคลิกเมาส์นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนนะครับ มันก็จะเลือกไปนะครับ อันนี้ผมเลือกมาหมด ห้า รูปนะครับ แต่ถ้าใครต้องการนำรูปภาพที่จากที่เราไปถ่ายรูปมาเองสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ หรือ นำรูปมาจากกล้องแล้วเราต้องการที่จะนำมาเป็นหน้าหน้าจอ Desktop Background ของตัว Windows เองนะครับ ก็ให้ทำการโหลดรูปเข้าตัวคอมพิวเตอร์ก่อน จากนั้นก็สร้างโฟลเดอร์มาโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ เก็บรูปไว้แล้วก็กด Browse ตรงนี้นะครับ ให้เรา Browse ไปยังโฟลเดอร์ที่เราเก็บรูปนะครับ จากนั้นกดโอเค เดี๋ยวรูปตรงนี้มันจะขึ้นมาให้เอง ให้เราเลือกตามอย่างที่ผมบอกก็คือถ้าเลือกหลายรูปก็กด Ctrl แล้วก็เมาส์คลิกนะครับ เมื่อในตัวอย่างนะครับ อันนี้ผมจะเป็นการเลือก ตัว Desktop Background ที่ Microsoft มาให้ หรือทำการดาวน์โหลดเพิ่มได้นะครับ โดยการเข้าเว็บไซต์ของตัวนี้ของ Microsoft นะครับ จะเป็นหน้าจอ จะเป็นเว็บไซต์นะครับ ให้สำหรับทำการดาวน์โหลด เห็นไหมครับ จะเป็นรูปที่ปารีสนะครับต่างๆเลยครับ หรืองานเฉลิมฉลองต่างๆนะครับ รูปใบไม้ก็แล้วแต่นะครับว่าแต่ละคนชอบแบบไหน จากนั้นทำการดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดกดสมมติว่าผมต้องการรูปนี้ก็กดดาวน์โหลดทันทีนะครับ มันก็จะดาวน์โหลดรูปมาให้ จากนั้นก็คลิกขวา Save Image แล้วก็เก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่เราจะทำนำมาเป็น wallpaper นะครับ แนะนำว่าให้สร้างมามาไว้สักโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ ในไดรฟ์ D ก็ได้แล้วครับ แล้วเก็บรูปพวก Image ต่างๆไว้ รูปที่เราต้องการที่จะทำมาเป็น wallpaper นะครับ จากนั้นก็เข้ามาตรงนี้แหละครับ แล้วก็กด browse ไปยังโฟลเดอร์ที่เราต้องการนะครับ สมมติผมต้องการเห็นไหมครับ สี่ รูป ห้า รูปนะครับ ผมก็กด save change นะครับ เมื่อกด save change แล้วนะครับ พอมาหน้าจอ Desktop นะครับ ผมก็กดเห็นไหมครับมันสามารถเลือกว่า Next Desktop Background ได้เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นรูปต่างๆนะครับ ตามที่เราเลือกนะครับ คลิกอีกทีหนึ่งก็จะเปลี่ยนแล้วเห็นไหมครับ ก็วันนี้ขอจบวิธีการเปลี่ยนตัว Desktop Background สำหรับ Windows เจ็ด Windows แปดจุดหนึ่ง หรือ Windows สิบ เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ